นั่งรถมาโดนแล้วก็มาแวะกินข้าวเด้อ ข้าวกลางป่า ก็มีข้าวผัด ผัดไทย ผัดกุ้ง หมูกรอบ แล้วก็ไส้อั่ว มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน ข้าวป่า เดี๋ยวสิพาชมป่าได้บาดนั้น กินข้าวก่อนเด้อ แล้วเดี๋ยวสิพาชมป่า ก่อนสิชมคลิปก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อ แล้วก็สิพาไปชมป่า มาแวะกินข้าวป่าก็บ่พลาด กาแฟฮ้อนๆ เฮ็ดบั้งน้ำฮ้อนมา แล้วก็แก้วกาแฟมานำ แก้วกาแฟมานำ แล้วก็พกกาแฟมา กินข้าวแล้วก็กินกาแฟฮ้อนๆ พักรถพักคน เดี๋ยวจึงเดินทางต่อไปเนาะ นี่คืออาหารของเฮาเนาะ อาหาร อาหาร อุ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ กินอิ่มละ วันนี้สิกินกาแฟ กินกาแฟ กินกาแฟ
ข้อยก็บ่อยากเข้าเลยนะ
กินกาแฟกันเด้อ บาดทีนี้เด้อ
บ่อยากเข้า อดไว้เอา ข้อยว่า
ธรรมชาติสวยสวยเพื่อนๆ ธรรมชาติสวยมาก ป่าบรรยากาศดีดีเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบ่อนตรงที่คนมาแวะกินข้าวกินน้ำ ธรรมชาติดีดีเพื่อนๆ เอ้ย มาแวะกินข้าว บรรยากาศดีดี ภาพรวมๆ บรรยากาศดีหลาย ณ ตอนนี้เฮาก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ กำลังสิพากันขนของขึ้นรถเพื่อนๆ กาฟงกาแฟเรียบร้อยทุกอย่าง กำลังเก็บของขึ้นรถ เก็บของขึ้นรถ เพิ่น บ่อนนั่งกินข้าว บ่อนพักเซาเขาเจ้าก็มีโต๊ะมีตั่งให้นั่งกินข้าวเพื่อนๆ มีโต๊ะมีตั่งให้นั่งกินข้าว พักรถพักคนเพื่อนๆ เอ้ย บรรยากาศดีสุดยอดเลยเพื่อนๆ สุดยอด สุดยอดอีหลี โอ้ กับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันนี้มันเครื่องเย็น เครื่องเย็นใส่นี่มา
เบิ่งกระเป๋าให้เด้อ เวลาคำนาง
บรรยากาศดีดีเพื่อนๆ ถ่ายรอบๆ ให้เบิ่ง รอบๆ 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 สวยงาม บรรยากาศดี บรรยากาศดีหลายเพื่อนๆ ใผอยากมาเที่ยวฝรั่งเศสก็มาเที่ยวได้เด้อ ในเขตต่างจังหวัด บ่อนตามข้างทางเขาเจ้าก็สิมีห้องน้ำให้บริการ มีร้านกาแฟให้บริการ ผู้ใดมักแบบเป็นป่า มีโต๊ะนั่งก็มาได้เลยเพื่อนๆ ก็ซั้นไว้พบกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบใจ บ๊ายบาย